สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเหมือนเดิมนะคะพี่น้องสวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยฮานอยนะคะวันที่27กุมภาพันธ์2565นะคะ ก่อนคำนวณค่ะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องค่ะก่อนคำนวณนะคะเราไปดูวันที่26ก่อนนะคะพี่น้องเขาบอเนาะค่ะเนาะ เด่นเฉพาะกิจนะคะวันนี้ใจให้5และ4นะคะพี่น้องบนมา2 6 2ล่าง6 5นะคะพี่น้องคะเด่นเข้า5นะคะเด่นพิเศษจะให้7และ6วันนี้ไม่เข้าเนาะพี่น้องตัวเด่นนะคะบนมา0 9 2ล่าง50นะคะพี่น้องเข้าคู่92และ5005นะคะ เด่นปกติจะให้4และ3นะคะ3มาทั้งบนทั้งล่างนะคะบนมา6 3 1นะคะล่าง03นะคะพี่น้อง เข้าคู่03นะคะ เด่น VIP จะให้7และ6วันนี้ไม่มาเนาะพี่น้อง เจวงผิดนะคะวันนี้ VIP ไม่มานะคะบนมา989ล่าง32นะคะพี่น้อง ตัวเด่นวันนี้3มานะคะ7ไม่มานะคะพี่น้องขามาแต่3นะคะเด่นรวมนะคะ ค่ะมาต่อวันที่27กุมภาค่ะ27กุมภาพันธ์นะคะใจก็จะผลการออกรางวัล26กุมภามาคำนวณนะคะพี่น้อง4ตัวบนนะคะปกติพิเศษ VIP ปกติ7631พิเศษ6092 VIP 7989นะคะพี่น้อง7บวก6บวก3บวก1บวก6บวก9บวก2บวก7บวก9บวก8บวก9นะคะพี่น้องคะได้67นะคะ67ลบ1เหลือ66ค่ะพี่น้องคะบวก1ได้68นะคะพี่น้องใจจะจับ2ตัวเหมือนเดิมนะคะถ้าใครอยากได้3ตัวเอา6มาด้วยนะคะเอาตัวหน้ามาด้วยเนาะพี่น้องเนาะสถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะ61ถึง69ค่ะ61 62 63 64 65 66 67 68 69 71ถึง79 71 72 73 74 75 76 77 78 79นะคะ81ถึง89ค่ะ81 82 83 84 85 86 87 88 89นะคะพี่น้อง61ถึง69นะคะ เจมา62พี่น้องค่ะ63 65นะคะ66นะคะพี่น้องคะ67 68 7นะคะ71ค่ะ72 76 67นะคะพี่น้อง79นะคะแล้วแต่ชอบนะคะพี่น้องชอบตัวไหนเลือกได้เลยนะคะพี่น้องคะไม่ใช่ตัวที่ใจไม่วงไม่มีสิทธิ์เข้านะคะมีสิทธิ์เข้าทุกตัวนะคะพี่น้องคะชอบตัวไหนเลือกได้เลยนะคะ81ถึง89นะคะ81ค่ะ84 85นะคะ86 68นะคะพี่น้อง87 78นะคะ89ค่ะ98นะคะไปกับทุกตัวนะคะพี่น้องคะ ดูตัวเด่นก่อนนะคะค่อยพิจารณาคู่ด้านบนนะคะ เด่นเฉพาะกิจนะคะวันนี้นะคะอยู่ที่9และ8ค่ะพี่น้องคะ เมื่อวานนี้เลขเบิ้ลก็ไม่เข้านะคะวันนี้ใจก็ ผลตัวเด่นซ้ำกันนะคะเหมือนจะมาเลขเบิ้ลนะคะพี่น้องคะเด่นพิเศษนะคะ0และ9ค่ะ เด่นปกตินะคะ9และ8ค่ะพี่น้อง เด่น VIP นะคะ5และ4ค่ะ เด่นรวมทุกรอบนะคะพี่น้องคะของหวยฮานอยวันที่27 กุมภาพันธ์ 2565นะคะพี่น้องคะอยู่ที่1และ8นะคะ ประมาณนี้นะคะพี่น้องคะชอบตัวไหนเลือกได้เลยนะคะหรือไม่ชอบคู่ที่จับให้นะคะจับใหม่ตามตัวเด่นได้เลยนะคะพี่น้องคะ แล้วแต่ชอบนะคะ ค่ะก่อนจบคลิปนะคะใจก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะคะพี่น้องคะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ใจกระเสียไว้ซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะ ขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะพี่น้องทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่มาเป็นกำลังใจให้เนาะพี่น้องเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะโชคๆมันๆค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ